สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี และพี่น้องชาวเพจและพี่น้องชาว YouTube ครับผม วันนี้รถดำกะ อยู่ในทีมงานกับมาแลนน้ำกันแปดคันครับผมรถรถดำหลายครับผม คันนี้ก็ส่วนคันนี้ก็ต่อมาใหม่ครับผมเพิ่งได้ ออกจาก อูมาได้แค่สองเดือนเสร็จๆครับผม
โอ้ผมแม่น
กะ คันหนึ่งหัวตะแลนมากครับ วิ่งน้ำกันแปดคันครับผมมื่อนี้ เจ้ <laughs> นึกว่าบักเขียด <laughs> นึกว่าบักเขียดผ่าน หัวหน้าหน่วยมาคือเห็นแลนน้ำกลนอยู่สนดอกบางหัน <laughs> จอดแช่ดำครับผม